อยากมีฤทธิ์ทางใจ ฤทธิ์ทางใจ คือใจที่มีฤทธานุภาพพิเศษไปจากธรรมดา นึกให้เป็นอย่างไรก็เป็นไปตามนึก ดังเมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จลงจากดาวดึงส์ นึกจะให้เทวดาและมนุษย์มองเห็นกัน เทวดาก็มองเห็นมนุษย์ มนุษย์ก็มองเห็นเทวดา ซึ่งมีปรากฏในเทโวโรหณสูตร เมื่อมีฤทธิ์ทางใจแล้ว จะทำอะไรก็สำเร็จง่าย เรื่องยากก็เป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าไม่มีฤทธิ์ไม่มีพลังแล้ว แม้เรื่องง่ายๆก็ยังไม่อาจทำให้สำเร็จได้เลย แต่การจะเป็นเช่นพระพุทธองค์ได้นั้น มิใช่เหตุอันเกินวิสัย เราทุกคนสามารถทำได้อย่างพระพุทธองค์ โดยการทำสมาธิจนใจหยุดนิ่งสนิทณศูนย์กลางกาย ผูกใจไว้กับพระรัตนตรัยภายใน โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ เพราะการนำใจไปผูกไว้กับอะไร ก็มักจะเป็นไปตามนั้น เราจะสามารถถ่ายทอดคุณธรรมของพระพุทธองค์มาสู่ตัวเราได้ง่ายขึ้น ดังนั้น อยากมีฤทธิ์ต้องเอาใจผูกไว้กับผู้มีฤทธิ์จึงจะมีฤทธิ์ได้ ทำใจให้เป็นอารมณ์เดียวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีฤทธานุภาพอันไม่มีประมาณ แล้วใจของเราก็จะทรงอานุภาพยิ่งขึ้นเรื่อยๆ นึกคิดสิ่งใดก็จะสมปรารถนาได้โดยง่าย คนส่วนใหญ่ไม่มีฤทธิ์ทางใจ เพราะเอาใจไปผูกไว้กับผู้ไม่มีฤทธิ์ ผูกไว้กับคน สัตว์ สิ่งของที่ยังมีกิเลสอยู่มาก ทำให้ใจซัดส่ายไม่มีพลัง นึกคิดสิ่งใดก็ไม่สมปรารถนา จึงทำให้เกิดทุกขเวทนา วิตกกังวล ฟุ้งซ่าน รำคาญใจ เป็นเหตุให้ห่างไกลต่อหนทางมรรคผลนิพพาน